ออเลยสองเฮ้ย oh. oh. ดีไซน์น oh. <finan cer> <smoking> ี่เมื่อจริงไม่อยากให้ไม่เก่งมันนัดดีไซน์มาที่บ้านแล้วอย่าลืมกดสัก s ะ r i b ้และกดกระดิ่งสวัสดีค่ะดีไซน์นะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพนดีไซน์กดติดตามตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆค่ะถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยไปค่ะเด็กๆ สวัสดีคะ่ะไปค่ะวันนี้ดีไซน์มาถ่ายละครสั้นกับพี่เกลลี่นะคะทุกคน,นเทเลาะกับเด็กๆ <c oughs> อ่อเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวติดตามชมได้ที่ช่องเกลลี่คลิปนะแล้วเดี๋ยวคลิปนี้นะแม่กุ้งจะพาทุกคนมาดูเบื้องหลังการถ่ายละครสั้นกันน,ะวนะวันนี้นะคะคุณแม่กุ้งกำลังกินหมากหมากคอตเขากินไม่ได้มันแขยย็งฟันจะหักมาไปเร็วถ่ายละครนันค่ะพม่เกลลี่รอแล้วค่ะไป ยโอันนี้นะคะคือเราจะบอกก่อนเลยว่าเราถ่ายเกิดแบบว่าเด็กเล่นทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะคะแต่เราจะยจ้งเด็กๆว่าคือการแสดงนะคะไม่ใช่เรื่องจริงใช่เป็นการแสดงเท่านั้นนะคะเดี๋ยวนะคะโอเคเดี๋ยวพี่เกลี่วิ่งมารับน้องที่รถเลยนะคะโอเคโอเคไป เหมือนเพิ่งได้เจอกันเอออันนี้ถ่ายแบบไม่มีบทเลยนะคะทุกคนเหมือนเหมือนเพิ่งมาถึงแล้วเหมือนเพิ่งได้เจอกันจริงๆเลยอ่ะไปเดี๋ยวใช้ต่อไปนะคะ่ปก็ไปเดี๋ยวเราต้องมีใครแบบนี้นะเฮ้ยพี่แก้วมีชิงช้าได้หรอได้ใส่มีชิงช้าใหม่หรอมีชิงช้าใหม่หรอขอเล่นหน่อยแล้วใสก็วิ่งเข้าไปเล่นก่อนแล้วเกวิ่งช้าโอเคไหมคะไี้แก้วบอกว่าไม่ได้นะเดี๋ยวพี่เล่นก่อนโอเคไหมคะเอาแค่นี้ก่อนไม่แก้วไม่ ไม่แกอย่ข้งหลม่ไรไ่กนงั้นกจะขอแค่นี้ก่อนีว่ีไซน์พี่เป็นเจ้าของบ้านพี่ต้องเล่งก่อน1น3ดีพี่เป็นเจ้าของบ้านพี่ต้องเล่นก่อนอะไรหนึ่ง่องสาม เฉยแล้วที่บ้านตัวเองไม่มีเหรอแรงตอนเอาน่าเอาน่าพี่วินบองบ้านแล้วพี่ขอเล่นตอนถ้าไปเกวเล่นก่อนนะดิฉันจะกลับบ้านละจิ้ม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 มดิฉันจะลุก้มาโผแค่นี้ก็งอนเนาะโผแค่นี้ก็งอนเนาะอยากเล่นมากใช่ไหมอยากเล่นมากใช่ไหมข้าวมันซี จะชวยทำอะไรอีกรอบนึงอีกรอบนึงสนุกไหมล่ดีไซน์สนุกไหมล่ดีไซน์เกะเากัเยากยอหวานแลวอแกหอเจแล้วเหรอ่าาา่ากดกันญี่ปุ่นก่อนารี่่นลุกขึ้นมาตัดดรอนะอัน โอ้โหเก๋าเคเคเคจบเรีย okay. ยังคะจบเรียยังคะแล้วค่ะโอ้โหสุดยอดนี่นะคะก็จบลงแล้วเป็นแค่เรื่องอะไรนะเป็นแค่ละครสั้นเท่านั้นนะไม่ใช่เรื่องจริงนะเท่ากันเมื่อกี้นะแต่สมบทบาทมากเรียกวดาราเจ้าเกียร์นะคะใช่ดาราดาราเจ้าบทบาท เด็กยว็เยี่ยมนะคะทุกคนต้องวดให้นะใช่ป่ะฝากก่อนฝากทุกคนก่อนอย่าลืมกดสับไตและกดกระดิ่งไปไหนเลิกอยู่นะฮะอ่ะติดตามชมคลิปได้นะคะที่ช่องเกลี่ยคลิปนะบ๊ายบายค่ะติดเชื้อไปแล้วครับ